สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเช้าวันพุธสีเขียวนะคะ เอาละค่ะ วันนี้กิจกรรมของเรามี 2 กิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่ 1 วาดภาพด้วยสีน้ำ เราจะใช้พู่กันและสีน้ำวาดรูปแบบนี้ค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เด็กๆจะต้องเตรียมนะคะ อันนี้เรียกว่าพู่กัน วิธีการใช้คล้ายๆกับการจับดินสอนะลูกนะ เราใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ข้างที่ถนัดนะคะ เอาพู่กันวางไว้ระหว่างนิ้วแบบนี้นะ แล้วก็ขยับวาดแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ นอกจากพู่กันแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าจานสี เอาไว้สำหรับละเลงสีนั่นเองค่ะ แล้วก็มีสีน้ำด้วยนะคะ วันนี้ครูใช้2สีนะคะ สีอะไรเอ่ย สีแดง อันนี้สีอะไรคะ สีน้ำเงิน เอาละค่ะ เมื่อเรียบร้อยเด็กๆ ใช้พู่กันตักสีใส่ในจานสี
มีงานด่วนค่ะไปเลย
เอาละค่ะ พู่กันนี้ไว้สำหรับจุ่มสีนะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูใช้2อันค่ะ เราจะไม่ใช้สีปนกัน เด็กๆ สามารถใช้1สีก็ได้2สีก็ได้3สีก็ได้ แต่จะต้องแบ่งแยกวิธีการใช้ให้ดีนะคะ ใครมีพู่กันอันเดียว เราก็จุ่มสีก่อน แล้วก็เอาพู่กันไปล้างน้ำแล้วก็จุ่มสีใหม่นะคะ ถ้าหากเอาไปปนกันสีมันจะเปื้อนกันค่ะ ไม่สวยงาม พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ เด็กๆก็เอาพู่กันจุ่มลงไปที่สีน้ำ เด็กๆจะวาดเป็นเส้นตรง วงกลม วงรี สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ได้หมดเลยนะคะ แต่วันนี้คุณครูจะวาดก้อนเมฆให้ดูค่ะ ง่ายๆ เราจับพู่กันแบบนี้ เราก็สะบัดพู่กันไปมาแบบนี้ค่ะเด็กๆ ยากไหมคะ ไม่ยากเลย เมื่อสีหมด เราก็จุ่มใหม่ค่ะ วาดใหม่ค่ะ แบบนี้ สะบัดพู่กันไปมาแบบนี้ ยากไหมคะ ไม่ยากเลย ครูทำฝนตกสิ นี่ค่ะ ง่ายๆ ยากไหมคะ ไม่ยากเลย เราจุ่มไม่เยอะนะคะ ได้แล้วค่ะก้อนเมฆ ทีนี้คุณครูจะวาดพระอาทิตย์ เด็กๆจำได้ไหมคะ คุณครูเคยวาดให้ดูแล้ว พระอาทิตย์ คุณครูใช้สีแดงค่ะ คุณครูจะวาดพระอาทิตย์บริเวณนี้ กลมๆ แต้มจุดแบบนี้ ยากไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เพิ่มเติมอีก ครูจะวาดดอกไม้ แล้วก็วาดวงกลมค่ะ เสริมปลายโค้งเข้าไป ถ้าเด็กๆยังทำไม่ได้ ให้คุณแม่ช่วยจับมือนะคะ นี่ เอาละค่ะ เอาอีกค่ะ นี่ยากไหมคะ ไม่ยากเลย ให้เด็กๆฝึกทำ เมื่อทำเสร็จแล้ว กระดาษแล้วก็สีมันยังไม่แห้งค่ะ เด็กๆจะต้องวางผึ่งลมให้แห้งซะก่อนนะคะ เมื่อแห้งเสร็จค่อยเก็บค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผลงานของเรามาดูซิคุณครูวาดรูปอะไรคะ ก้อนเมฆมีฝนตก มีพระอาทิตย์แล้วก็มีดอกไม้ ง่ายๆเลยค่ะเด็กๆทำเสร็จแล้วส่งรูปให้ดูด้วยนะคะ เอาละค่ะกิจกรรมที่ 2 เด็กๆเตรียมสมุดเล่มนี้ค่ะ ชุดพัฒนาอัจฉริยภาพ QS หน้าที่ 21 สิ่งของในห้องครัวเอาให้เด็กๆสังเกตรูปภาพ แล้วก็เขียนสัญลักษณ์ให้เหมือนภาพตัวอย่างข้างบน วันนี้เราจะใช้สีตามกำหนดนะคะ มีสีอะไรบ้างมาดูค่ะ ภาพกระทะเขาให้เขียนจุดสีเขียว 1 จุด เตรียมสีเขียวไว้นะคะ ภาพที่ 2 ภาพตะหลิว มีจุดสีส้ม 2 จุดเด็กๆเตรียมสีส้มไว้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ภาพที่ 3 ภาพทัพพี มีจุดสีชมพู 3 จุดเด็กๆเตรียมสีชมพูไว้ด้วยนะคะ ภาพสุดท้ายภาพหม้อ มีจุดสีฟ้าอยู่ 4 จุดเด็กๆเตรียมสีฟ้าไว้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ พร้อมแล้วลงมือทำได้เลย เด็กๆสังเกตรูปภาพแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูเลย ภาพกระทะสีเขียว 1 จุดเรียบร้อยแล้วค่ะ ภาพที่ 2 ภาพหม้อ จุดสีฟ้า 4 จุดเด็กๆต้องเขียนบริเวณนี้ค่ะ หยิบสีขึ้นมา ทำจุดวงกลม 4 จุดให้เหมือนภาพตัวอย่างเลยค่ะ แบบนี้ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยถัดมาค่ะ อันนี้มีแล้วค่ะ ถูกต้อง อันนี้ล่ะคะ สีชมพู 3 จุด เขียนไปเลยค่ะ 1 2 แล้วก็ 3ภาพนี้ภาพตะหลิว สีส้ม 2 จุดค่ะเด็กๆ เหมือนภาพตัวอย่าง ถัดไปค่ะ ภาพกระทะ กระทะมีจุดสีเขียว 1 จุด ส่วนภาพอื่นมีแล้วค่ะ มีแล้วไม่ต้องเติม มีแล้วไม่ต้องเติมค่ะ ภาพตะหลิวค่ะ ตะหลิวก็คือสีส้ม 2 จุด หยิบสีส้มขึ้นมาค่ะ เติมจุดเลย ต่อไปค่ะ รูปภาพหม้อสีอะไรคะ สีฟ้า นี่ไงคะ เขียนไปเลยค่ะ สีฟ้า 4 จุด ภาพสุดท้ายมีครบเรียบร้อยค่ะ ยากไหมคะ ไม่ยากเด็กๆทำเลยนะคะ ทำเสร็จแล้วส่งรูปภาพให้ครูดูด้วย จบกิจกรรมแล้ว สวัสดีค่ะ